ค่ะ มื้อนี้ป้าถ้ำมาหาพี่สาวอยู่บ้านแนงมุด นี่เพิ่นเฮ็ดน้ำพริกขาย เฮ็ดน้ำพริกขายเด้อนี่ ขั้นตอนว่าจั่งใดแน่เนาะ
อิหยังล่ะ เอาตัวใดล่ะ เอาพริกกากหมูหรือน้ำพริก
เออ น้ำพริกใด เฮ็ดน้ำพริกใดก่อน
น้ำปลาแดกบอง
ว่าเฮ็ดน้ำพริกปลาแดกบอง
เฮาก็เอาตะไคร้ไปคั่ว ไปคั่ว เฮาก็เอามะกรูด ใบมะกรูด เฮาก็มา แล้วเฮาก็มาเฮ็ดให้มันตำให้แหลก แล้วเฮาก็ปรุงเครื่องติ ใส่ปลาแดกปลาร้าหยังก็ว่าไป แต่เฮาสิเฮ็ด
เออ ถ้าเบิ่งขั้นตอนเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นสิใส่หยังแหน่ ขายดีพี่น้อง ขายนำกับบ่ทันเด้นี่ เพิ่นไปขายตลาดนัดคลองถม
บ่คู่กันเนาะ
ยูทูบชื่ออะไรครับ
หลังจากหั่นแล้วเรียบร้อย
เฮาก็คั่วตะไคร้ก่อน ให้มันสุกก่อน ให้มันหอมๆ มันสิตำปลาแดกแล้วมันก็เฮ็ดปลาแดกบองมันก็สิหอมนำ จักสิเว้าหยังอีกล่ะ มันบ่ทันได้แล้วเด้หวานเอ้ย
คั่วตะไคร้แล้วก็ค่อยมาคั่วหอมเนาะ
จ้า คั่วหอม อยู่ก็อยู่นี่ อยู่นี่เอง มันอยู่ไปทางไหนเนาะ อยู่นี่
ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง คือหอมกับตะไคร้ โขลกใส่กัน อันนี้คืออีหยังป้างวน ปลาร้า
ปลาแดกบอง
เออ ปลาแดกบองเด้อ นี่คือปลาแดกบอง ขั้นตอนต่อไป แซ่บอีหลี แซ่บจนได้ดึงหูออกพุ้นล่ะพี่น้อง
แซ่บแล้วเนาะ ใส่พริกหลายๆ เคยเหลือบ่เนาะ พริกหลายๆ นี่หลายๆ
โน่น บักพริกก็คั่วเองนะนี่ พริกคั่วเอง
เด็ก
ปลาแดกเลย
ใส่ปลาแดกเข้าไป
แต่เฮาต้อง
มันดะกระท่วงท่วงก็ตายถ่ายรูป
ฟังฮู้เรื่องบ่พี่น้อง
ปางวน
คนเสนอโฆษณา บ้านป้างวน เอาไปยืนทุกตราไว้อยู่นี่
เออ
ปลาแดกบองป้างวนเด้อ แซ่บ
เออ แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี
แซ่บจนมาถามเอาเด้อ
เนี่ย
เสร็จแล้ว
เนี่ย ใผสนใจนี่
ใครสนใจไหม
เออ สนใจนี่สั่งได้เลยนี่ บ้านแนงมุด ตำบลแนงมุด
อำเภอกาบเชิง
อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
ได้ไปเบิ่ง เอายิงม้วนบ่ได้ใส่ม้วน
เออ บ้านแนงมุดนี่บ้านเพิ่นติดกับถนนใหญ่
ใส่มะขามเปียกจักหน่อย
อยู่ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศก็เบิ่งเอาเด้อนี่ แม่ไผนี่เบิ่งเอาเด้อนี่
นมทองม้วนก็มีเด้อ บอกขาย
คนเฮามีการสู้ชีวิตกันทุกคนพี่น้องเอ้ย ลำบากกันทุกคน ข้าวราคาถูกกว่าปลาแดกบองปลาหงวนพุ้นน่ะนี่
แม่นแล้ว
ข้าวโลละ 9 บาท
นี่ถุงละ 20 บาท
เออ ปลาแดกบองถุงละ 20 บาท แซ่บ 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 พี่น้อง แซ่บ ตุ้ยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่งหน้าตาด้วยนี่ เห็นบ่นี่ น่ากินบ่พี่น้อง หอม ป้าทำเบิ่งส่ำนี่ก็ยังพอแฮงแล้วนี่ หิวข้าว
หอมมาได้นี่
หอมหอม บ่คู่กันได้นี่พี่น้อง
เด้อ ข้อยสิลุกขึ้นแล้วเด้อ
แต่ก่อนก็นี่ละ อยู่บ้าน หมู่บ้านนำกันนี่ละ อยู่แนงมุด แนงมุด บ่แม่นแดงมุดใด แนงมุด
แนง แนง แนง
แนงมุด บ้านแนงมุด ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
อยากกินจำจิ้มเดี๋ยวไงปุ๊บเนาะ
บ้านเฮาอยู่เขตชายแดนเนาะ
เออ
อยู่เขตชายแดนเด้นี่พี่น้อง สมัยก่อนพากันหลบลูกปืน
ตอนนี้บ่หลบแล้ว
ซุมื้อนี้บ่หลบแล้วลูกปืนน่ะ บ่มีแล้ว มีแต่ความเจริญพี่น้องเอ้ย เนี่ย เจริญเบิดแล้วซุมื้อนี่ เนี่ย เบิ่งดูน่ะ เห็นบ่น่ะ เพราะว่าบ้านเพิ่นเนี่ยอยู่ติดกับถนนใหญ่ อยู่ติดถนนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านเพิ่น ยายพาไปเบิ่ง มันเป็นร้านค้า เป็นร้านค้า บ้านเพิ่นนี่มันเป็นร้านค้า เดี๋ยวป้าให้เบิ่งนี่ บ้านติดถนนใหญ่ เจริญพี่น้อง แต่ก่อนบ่เจริญจั่งซี้ดอก มีแต่ลูกปืน สมัยก่อน สมัยนี้เจริญแล้ว การคมนาคมเจริญ ถนนเส้นหลัก เส้นนอก นู่นบ้านป้าหลังพุ้น น่ะ เห็นไหม เนี่ย มาบ้าน แม่บอกว่าให้มาเบิ่งบ้านแหน่ นี่บ้านหลังหนึ่งนี่อยู่แนงมุด บ้านน่าอยู่พี่น้อง หมู่บ้านเพิ่นส่วนมากสิเป็น เขาสิเว้าภาษาเขมร เว้าภาษาเขมรกัน นี่บ้านป้าเพิ่น ขายของ ไผผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ไปพนมดงรัก ผ่านไปผ่านมา แวะอุดหนุนได้ แม่ค้าสู้ชีวิต
เองอจอ
ขายดีพี่น้อง ขายดีเพิ่นเบิดซุมื้อ
บ่ได้ทำซุมื้อดอก
เพิ่นเฮ็
เด็กมาโรงไง
ดหลายอย่างเฮ็ดหลายอย่างแม่นบ่เฮ็ดน้ำพริกหลายอย่าง
มาโรงก็ไม่มีดอก
น้ำพริกกากหมูน้ำพริก ปลาทูมันแจ่ว
เออ น้ำพริกปลาทู
แจ่วน้ำ
เออ
น้ำพริกกากหมูน้ำ
เฮ็ดน้ำพริกหลายอย่าง
มาชิมเบิ่งหวาน
สวัสดี
ว่า เฮ้ยประกันหากินยัง
นี่ละ ถ้าได้มาบ้านก็สิม่วนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มาซิมเบิ่งหวานมาซิมซิม
อืม
เป็นยังเนาะ
พี่น้อง
เจ้าที่กินนกแด
อืม
บอกว่ามาซิมเบิ่ง
เออ
รีบตึกได้ไหนเนี่ย
เอ้ตุลิดเอ้ยมัน
อี
ตุดะ
เคยเนี่ย
จับไปเลย เดี๋ยวไปซิมก่อนเด้อ
เออซิมไป
ซิมก่อนพี่น้อง
ซิมก่อนเอ้ยพี่น้องเอ้ยซิม
ซิมเลยซิมกัน
แซ่บแซ่บโอ้ยแซ่บ
แซ่บแซ่บหิวข้าวหิวข้าว
แซ่บแซ่บเออ
แซ่บอีหลี
ไม่ต้องหันหน้าหันซ้ายขวา
แซ่บแซ่บ
ยิ้มใส่กล้องอย่างเดียว
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าถ้ำในเด้อค่ะ
ค่ะ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ